สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้พบกับคุณครูนี้นะคะในการเรียนรู้อุปกรณ์ความปลอดภัยบนเรือกันค่ะ ถ้าวันหนึ่ง เด็กๆได้มีโอกาสได้โดยสารไปทางเรือเด็กๆจะได้ปฏิบัติตนที่ถูกต้องนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลยค่ะ
ปลอดภัยไปทางน้ำ
ด้วยสภาพการจราจรที่ติดขัดทำให้ประชาชนใช้บริการเรือโดยสารมากขึ้น จึงมีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติภัยทางน้ำ วันนี้มีคำแนะนำการโดยสารทางเรือมาฝากค่ะ หนึ่ง เลือกใช้บริการเรือโดยสารที่มีสภาพปลอดภัย ไม่บรรทุกน้ำหนักเกิน และมีอุปกรณ์ช่วยชีวิตที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานค่ะ สอง หากมีประกาศเตือนพายุหรือคลื่นลมแรง ควรงดการเดินทางค่ะ สาม ควรยืนรอเรือบนฝั่ง หรือท่าเทียบเรือที่ปลอดภัย ไม่ควรยืนบนโป๊ะที่มีคนจำนวนมาก เพราะโป๊ะอาจพลิกคว่ำได้ค่ะ สี่ เวลาขึ้นลงเรือ ควรรอให้เรือจอดเทียบท่าก่อน เพราะอาจพลัดตกน้ำได้ค่ะ ห้า ควรกระจายการนั่งให้สมดุล ไม่นั่งกราบเรือหรือท้ายเรือ เพราะอาจทำให้เรือล่มได้ และควรปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดค่ะ
สนับสนุนโดย กรมเจ้าท่า
เด็กๆได้ดูคลิปแล้วจำได้ไหมเอ่ยว่ามีอุปกรณ์ความปลอดภัยอะไรบนเรือบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ เสื้อชูชีพขนาดของผู้ใหญ่ ขนาดเล็กๆของเด็กๆห่วงยาง นกหวีด และแพยางค่ะ หลังจากที่เด็กๆรู้จักอุปกรณ์ความปลอดภัยที่อยู่บนเรือกันแล้วนะคะเรามารู้จักวิธีการสวมใส่เสื้อชูชีพให้ถูกต้องกันนะคะเมื่อเราต้องโดยสารทางเรือเด็กๆก็ควร หยิบเสื้อชูชีพให้เหมาะสมกับขนาดของตัวเรานะคะ ลักษณะของเสื้อชูชีพก็จะเป็นแบบนี้มีน้ำหนักเบานะคะมีฟองน้ำอยู่ด้านในมีนกหวีดมัดติดอยู่กับด้านบนซ้ายของเสื้อนะคะแล้วก็มีสายรัดประมาณสามจุดนะคะ สายคล้องบริเวณสามสามจุดนะคะแล้วก็มี ที่คล้องขานะคะตั้งบริเวณต้นขาทั้งสองข้างนะคะ เด็กๆเรามาลองใส่กันเลยค่ะ เริ่มจากเราสอดขาซ้ายเข้าไป แล้วแต่ถนัดนะคะขาซ้ายหรือขาขวาแล้วก็ดึงเสื้อให้ขึ้นมา สวมเข้าแขนทั้งสองข้างนะคะ จับให้กระชับ แล้วก็ล็อก ปุ่มล็อกทั้งสามให้แน่น เด็กๆก็ลองขยับดูนะคะว่าเหมาะสมกับตัวเราหรือเปล่าพอดีกับตัวเราหรือเปล่า สายรัดที่ขา มีมาเพื่อ เวลาเราลงอยู่ในน้ำเนี่ยเสื้อเสื้อมันจะลอยนะคะ ป้องกันการลอยของเสื้อแบบไปอยู่บน ศีรษะนะคะ ขยับให้พอดี แล้วก็ลองนกหวีดที่ติดมากับเสื้อนะคะ ว่าจะใช้ได้จริงหรือเปล่านะคะด้วยการทดลองเป่าจริงค่ะ ใช้ได้ค่ะ และเด็กๆควรปฏิบัติตนตามระเบียบที่กรมเจ้าท่าได้กำหนดไว้เพื่อความปลอดภัย เมื่อเด็กๆได้มีโอกาสไปโดยสารทางเรือกันนะคะ เด็กๆได้ดูคลิปแล้วคุณนี้ก็มีใบงานให้เด็กๆทำด้วยค่ะ อย่าลืมทำกันนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย